ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสาม วันอาทิตย์นะครับ มาเก็บเห็ดไข่นะครับ โอ้ดอกสวยจังนะครับเนี่ยเห็ดไข่ ก็โหได้กินอยู่นะครับเพิ่งมาครับ เพิ่งมาโหได้กินอยู่ดอกนี้สวยนะครับสวยงามจังครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ โอ้มีพอได้กินอยู่นะครับ โอ้นี่เน่าแล้วครับเนี่ยผมมีคนมาห้ามเน่าเลยครับ เห็ดไข่ อำเภอท่าลีจังหวัดเลยนะครับ โอ้เน่าหมดเลยครับเนี่ยเสียดายจัง เน่าหมดเลยนะครับ ก็มีได้ดอกเดี่ยวช่วยๆครับเดือนนี้นะครับ อันนี้ก็บเอากลับนะครับเอาไว้นี้ ให้ปิดเชื้อต่อไปนะครับ ดอกนี้เตาคักๆเลยครับดอกเตา นะครับ สวย ครับผมเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนด้วยครับ เริ่มพอเห็ดด้วยไฮวิดีโอให้เบิ่งครับสวัสดีครับ